นักธุรกิจสาวไฟแรงโชโชคินเมชานคว้ารางวัลด้านผู้บริหารแห่งปี CEO Thailand Award s 2023 เมื่อวันที่29มกราคมที่ผ่านมาสมัชชาน,นักจัดรายการข่าววิทยุโทรทัศน์หนึ่งสือพิมพ์แห่งประเทศไทยในโครงการยกย่องและส,สร้างผู้บริหารที่ดีและเป็นแบบอย่างขับเคลื่อนเพื่อความเข้มแข็งของประเทศจัดงานมอบรางวัลสุดยิ่งใหญ่แห่งปีด้านการบริหารธุรกิจและผลิตภัณฑ์ดีเด่นเพื่อมอบให้แก่นักธุรกิจ และเจ้าของแบรนด์ที่ประสบความสำเร็จในการดำเนินและกิจการนั้นๆอย่างยั่งยืนอีกทั้งยังสามารถเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับคนรุ่นต่อไปได้นำไปปฏิบัติตามกับรางวัล CEO Thailand Award 2023ผู้บริหารแห่งปีประจำปี2566ครั้งที่12ค่ะ และหนึ่งในนักธุรกิจนักบริหารและเจ้าของแบนรนด์ผลิตภัณฑ์ที่ผ่านเกณฑ์การคัดเลือกและพิจารณาจากเหล่าคณะกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิให้เขารับรางวัลดังกล่าวคือคุณโชโชคินเมซานเจ้าของธุรกิจขายส่งชุดไทยพื้นเมืองและจัดจำหน่ายสินค้าประเภทเครื่องมือสื่อสารภายใต้บริษัทโชสมาร์ทเซ็นเตอร์จำกัดค่ะโชโชคินเมซานนะคะเป็นประธานบริษัทโชสมาร์ทเซ็นเตอร์ค่ะ วันนี้มารับรางวัลอะไรคะมารับรางวัล CEO <c oughs> เพนรู้สึกยังไงคะกับรางวัลนี้รู้สึกว่าภาคภูมิใจค่ะแต่ว่าถ้าไม่มีพนักง,งานแล้วก็กรรมการผู้จัดการต่างๆก็ไม่ได้รางวัลน,นี้เหมือนกันต้องขอบคุณทีมงานแล้วก็พนักง,งานบริษัททุกคนด้วยค่ะ เป็นเสื้อผ้าไทยใหญ่นะคะนำเข้าส่งออกเสื้อผ้าไทยใหญ่แล้วก็มีการบูชาเครื่องรางก็คือองค์พราครุธนะคะในนี้ก็ํำมาด้วยนะคะแล้วก็มีการขายเครื่องมือสื่ออิเล็กทรอนิกส์นะคะชื่อก็เลยชื่อบริษัทว่าทโชว์สมาร์ทสมาร์ทเนี่ย ก็หมายถึงโทรศัพท์มือถือนะคะแล้วก็เซ็นเตอร์เป็นศูนย์รวมการขายเครื่องมือสื่อสารแล้วก็เครื่องรา,างของขัางแล้วก็เป็นเครื่องสอ่างด้วยค่ะรวมทีส่องางด้วยลเพราะวงจรเลยค่ะลแ,ลแล้วมันเกิดมาได้ยังไงคะเกิดจากความศรัทธาของลูกค้าค่ะลูกค้าเนี่ยมีความรักในวัฒนธรรมการใส่ชุดไทยใหญ่ลูกค้ามี ในองค์พยรุและลูกค้าต้องการเครื่องสำอางที่ราคาจับต้องได้และพร้อมที่จะพัฒนาตัวเองไปด้วยกันนะคะเปิดมานานแล้วคะเปิดมานานแล้วค่ะเปิดมาได้4ปีค่ะ5ปีค่ะฟีดแบ็กเป็นยังไงคะก็ฟีดแบ็เนี่ยลูกค้าเยอะมากเยอะจนตอบไม่ทันตอบไม่ทัน แพ็คไม่ทันนะคะก็มีอาจจะมีผิดพลาดบ้างแต่เราอยู่ภายใต้ความซื่อสัตย์สุจริตนะคะแล้วก็การทำงานอย่างตรงไปตรงมานะคะเพื่อที่ให้ผลประโยชน์ตกกับลูกค้าลูกค้าแฮปปี้ไม่ค้าก็แฮปปี้ค่ะก็คือเหมือนกันเราเปิดตขึ้นมาตรงีใช่ค่ะง <c> ตัวแทนจำหน่ายนะคะจะมีในส่วนของเราขายส่งแล้วก็มีลูกค้ารับรับไปนะคะรับจากเราไปเพื่อที่จะไปขายปลีกที่หนึ่งอย่างนี้ค่ะในส่วนของเสื้อผ้าไทยใหญ่นะคะเพราะเราจะมีโรงงานด้วยตัวเองแบรนด์การในในเรื่องของการตลาดมีทีมงานวางแผนไว้แล้วนะคะแล้วก็ในส่วน ในส่วนนี้ก็คงจะมีการาในทุกสื่อค่ะออกทางทุกสื่อไม่ว่าจะเป็นอแอดแอดฟอร์มต่างๆนะคะแล้วก็ทางช่องทีวีต่างๆคือจ,จะกระจายประชาสัมพันธ์ให้ครบค่ะก็คือเหมือนตอนนี้ทั้งออนไลน์และออฟไลน์ใช่เลยค่ะอยากให้ฝากไปทานผู้ชมหน่อยค่ะอ่าโชว์สมาร์ทเซ็นเตอร์นะคะเป็นเพจอ่เพจ ชื่อโชว์สมาร์ทเซ็นเตอร์นะคะเป็นภาษาอังกฤษแล้วก็อ,อินสตาแกรมก็โชว์สมาร์ทเซ็นเตอร์นะคะหรือใน t ิกต o กก็โชว์สมาร์ทเซ็นเตอร์นะคะถ้าติดต่อซื้อของให้โอนเงินเข้าบริษัทเท่านั้นนะคะออนเงินเข้าบริษัทเท่านั้นชื่อบัญชีบริษัทชื่อโชว์สมาร์ทเซ็นเตอร์นะคะถ้าไม่ใช่ก็อยากให้ลูกค้าระวังเรื่องของการซื้อขายออนไลน์ด้วยค่ะ ใช้ค่ะถ้าโอนเงินเข้าบริษัทโชวสปาสเซ็นเตอร์ไม่ผิดหวังแน่นอน,นะค่ะ